สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็วันนาลีสิขึ้นมาอยู่บนตึกชั้นที่ 12 นะพี่น้อง นี่ก็คือการขึ้นถ่ายบรรยากาศอยู่เทิงบนตึก เบิ่งเลียบบริเวณแถบกรุงเทพฯ นะ ถนนรามอินทรา ซอย 70 ที่อยู่วิทยาลัย สวยงามมากๆ พี่น้องเอ้ย ธรรมศาสตร์ อันนี้ก็คืออยู่บนตึกสูง ก็สิประมาณนี้เนาะ ชมวิว ชมวิวเมืองกรุงเทพฯ ข้างซ้ายและข้างขวา โอ้ มื้อนี้ก็อากาศดีๆ พี่น้อง เป็นอึมครึม คือฝนสิตก นี่ก็คือวิวที่สวยงามที่สุดเนาะ วันนาลีก็ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือด้านขวาเนาะ จักหน่อยสิไปถ่ายอยู่ด้านซ้ายอีก สวยงามหลาย ความสวยงาม ตัวนี้ก็เป็นด้านซ้ายเนาะ ด้านซ้ายก็สิประมาณนี้พี่น้อง สวยงามหลาย ตรงหน้าไปก็คือโฮงหมอ โรงพยาบาลนพรัตน์ เว้าไทยก็บ่อยากชัดเจนปานใดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นถนน ถนนเขตรามอินทรา อันนี้ก็คือเส้นทางรถไฟฟ้า แต่ละวันก็สิมีแล่นหลายเที่ยวอยู่เนาะพี่น้อง ตรงนั้นก็เป็นสถานีของรถไฟ ถือว่าสวยสดงดงามหลาย ของวิว ถ่ายลงจากตึกชั้นที่ 12 สวยงามหลาย สวยงามหลาย ความสวยงามของเมืองกรุงเทพฯ นี่ก็คือเส้นทางเข้าไปในเมืองใหญ่เนาะ เข้าไปที่อนุสาวรีย์ชัย กับเส้นทางมีนบุรี เข้าไปหาอนุสาวรีย์ สาวรีย์เข้ามาหา มีนบุรีอีกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือถ่ายความสวยงามอลังการ ประกอบกับทำมะชาด และก็ปาดโธ่พี่น้อง ท้องฟ้าก็ครึ้มๆ มีเมฆมีหมอก คือฝนสิตกเนาะ ไลยะนี้ก็เป็นฤดูฝนแล้ว ก็แต่ว่าฝนก็ยังบ่ทันได้ตกได้สมมกสมใจเทื่อเนาะพี่น้อง ก็ยังพอว่าปกคลุมไปเล็กๆน้อยๆ เดือนนี้ก็ถือว่าฝนก็ยังบ่หลายปานใดเนาะ เขตที่ซุมเฮาอยู่นี่ก็ดี มาฮอดนี้วันนาลีก็สิได้จบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวันนาลีชาแนลต่อไปอีก พี่น้อง ก็ได้ขอบมกขอบใจนำพี่น้องทุกๆท่านนะ ที่มาส่งกำลังใจให้กับวันนาลีชาแนลเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันตลอด เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเนาะพี่น้อง ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ บาดนี้ก็สิได้จบคลิป <coughs> ไว้เท่านี้ซะก่อนเนาะ หลังจากได้เบิ่งบรรยากาศดีๆแล้วก็ได้อำลาพาจากพี่น้องไปได้บัดนี้ สวยงามหลาย สวยงามหลาย ให้พี่น้องเบิ่งกันไปมาสัญจรอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> อีกจักหน่อยหนึ่ง เพื่อเป็นการชมวิวสวยๆ ถนนเส้นนี้ก็ถือว่าลดลางก็ถือว่าหนาแน่นสมควรเนาะ มีบางเทื่อก็ติดย้อนได้พี่น้อง ติดย้อนอย่างหลวงหลายอีหลี เรื่องก็คือมื้อนี้ก็ถือว่าการสัญจรไปมาก็สะดวกสบายเนาะ เส้นทางมันก็บ่ติด รถก็บ่หลายปานใด คือในมื้อนี้ ก็เฮ็ดให้การไปมาหาสู่กันอย่างสบายขึ้น โอ้ย ตอนถ่ายคลิปนี่รถไฟฟ้าก็บ่แล่นมาแน่เนาะพี่น้อง บางมื้อก็หลายเด้ รถไฟฟ้าน่ะแล่นมา สายติดสายต่อ เด้อ บาดนี้มาฮอดนี่ก็สิได้จบคลิปอีหลีเด้อบาดนี้พี่น้อง บายบาย